สรุปครบครับสำหรับยาป้องกันและกำจัดแมลงบั่วในนาข้าวแบบฉบับร้านต้นอ้อการเกษตรครับ หนึ่งในศัตรูตัวร้ายประจำนาข้าวนะครับเนื่องจากการที่เขาเข้าทำลายแล้วนะครับทำให้ข้าวเนี่ยมีอาการเป็นหลอดหอมนะครับแล้วข้าวที่โดนแมลงบั่วเข้าทำลายที่เป็นหลอดหอมแล้วนะครับจะไม่มีรวงนะครับโดยเราจะพบการเข้าทำลายของแมลงบั่วนะครับในนาข้าวในรอบการทำนาช่วงปลายปีนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะครับเหตุผลก็เพราะว่า
เนื่องจากไข่ของแมลงบั่วนะครับจะฟักเนี่ยได้ต่อเมื่ออุณหภูมินะครับต่ำกว่าประมาณ 20 องศา ความชื้นสัมผัส 80-90% เนี่ยแหละครับที่จะทำให้แมลงบั่วเนี่ยสามารถฟักและเจริญเติบโตได้ดีกว่าปกติ
สำหรับแนวทางการใช้ยาป้องกันและกำจัดนะครับถ้าตามสูตรแบบฉบับร้านต้นอ้อการเกษตรคือแนะนำให้ป้องกันทั้งหมด3รอบครับสำหรับรอบแรกนะครับเป็นรอบไม่เกิน15วันนะครับในกรณีที่เพื่อนๆท่านไหนนะครับใช้ยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับหรือว่ายาคุมแห้งนะครับในช่วงข้าวประมาณ10ไม่เกิน15วันนะครับให้บวกด้วยยาป้องกันไปด้วยเลยนะครับยาป้องกันที่แนะนำให้ใช้นะครับก็เป็นตัวไดโนรานะครับหรือว่าสารไดโนทีฟูแลน 20% ตัวนี้ข้อดีคือสามารถผสมไปพร้อมกับยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าวได้เลยครับไม่มีผลเสียกับข้าวนะครับผสมได้ข้าวไม่แดงไม่อานไม่งันนะครับที่สำคัญได้ฤทธิ์ดูดซึมป้องกันบั่วแบบเน้นๆเลยครับ ในช่วงที่2นะครับก็เป็นช่วงข้าวไม่เกิน30วันนะครับสารที่แนะนำให้ใช้นะครับก็จะเป็นสารประเภทน็อกบวกดูดซึมกับน็อกบวกแทรกซึมนะครับตัวแรกก็เป็นตัวโคแลมครับเป็นแลมด้าไซฮาโลทินบวกไทอามีท็อกแซมตัวนี้เป็นน็อกบวกดูดซึมนะครับได้ฤทธิ์น็อกตัวกลุ่มแม่บินแม่หนอนนะครับแมงบินทุกชนิดนะครับแล้วก็เป็นสารดูดซึมเอาไว้ป้องกันพวกกลุ่มแมลงบั่วแล้วก็ได้พวกกลุ่มแมลงปากดูดแบบเน้นๆเลยนะครับสำหรับตัวที่2นะครับก็เป็นเฟนฟอร์ดพัทนะครับเป็นสารไซเปอร์เมทินบวกโปรฟีโนฟอร์ดนะครับตัวนี้ออกฤทธิ์แบบน็อกบวกแทรกซึมนะครับแล้วก็ได้ฤทธิ์ในการฆ่าไข่นะครับน็อกกลุ่มแม่บินทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่หนอนตัวบินนะครับกลุ่มแมลงบินทั้งหลายได้หมดเลยนะครับแล้วก็ได้ฤทธิ์ในการแทรกซึมอีกด้วยนะครับสำหรับตัวนี้
สำหรับในรอบที่3นะครับช่วงข้าวไม่เกิน 45 วันนะครับก็เป็นตัวนี้เลยครับเอลามอนนะครับสารมาลาไทออนนะครับเนื้อเคมิโนวาจากประเทศเดนมาร์กนะครับผมก็สามารถใช้ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเอลาฟอร์ดครับสารไตอะโซฟอร์ดตัวนี้นะครับจะออกฤทธิ์3ทางนะครับทั้งถูกตัวตายกินตายแล้วก็ไอระเหยนะครับนอกจากจะได้พวกบั่วแล้วนะครับก็จะได้พวกหนอนก้อแมลงบินอื่นๆด้วยนะครับผมต้องเข้าไม่เกิน 45 วัน
ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับยาบั่วทั้ง3รอบแบบฉบับร้านต้นอ้อการเกษตรนะครับย้ำอีกครั้งนะครับกรณีที่โดนบั่วเข้าทำลายแล้วข้าวเป็นหลอดหอมไม่มียารักษาข้าวต้นนั้นจะไม่มีรวงนะครับทำได้เพียงป้องกันเท่านั้นนะครับเพื่อลดความเสียหายให้ได้เยอะที่สุดนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการปรึกษาสั่งซื้อจะทักจะโทรก็ยินดีบริการครับ